โยหาผ้ามาคลุมหัว มีผ้าอะไรไหม
แค่เราเอาโซ่ถอดออกคอ เอาสอบคลุมมันเหรอ
เออคลุมคลุมปากมัน
มีผ้าอะไรล่ะ
อืม นี่ ดูดิ
ใจมันร้อน ขาวกับสีดำสีขาวนอนอยู่ในป่าเลย
ข้าวไปทานข้าว
ต้องนี่เดี๋ยวมันให้เราจับ
ทานข้าว
เอาน้ำเทมันได้ยาละ นู่นน้ำอยู่ที่หน้ารถฉันยังไง
น้ำยังดีอยู่น้ำมีอยู่แล้ว
ไม่น้ำที่หน้ารถยังไง
โอ้ยไม่ใช่หมาดุ
จะจับได้ไหมล่ะหมาดุ <laughs> ฉันไม่เอาด้วยหรอก
มันมีวิธีใครก็จับหนึ่งสี่ห้าละหมาปล่อย
เออเข้าแล้วกดหัวมันให้อยู่ มันก็รักลูกมัน
ใช่
อืม
เอาแค่เชือกโซ่คอก็จบ
นะ
ช่วยลูกเขาช่วยเขาช่วยลูก
ไปเอาเครื่อง ไม้เดี๋ยว
ดูที่มัน
ลองเป็นลองเป็นคนเด
เออออกแล้วออกแล้ว
ทั้งงดเลยนะยายรัต
เยอะเยอะครับเยอะ
โซ่โซ่
ทั้งงดเลย
อย่าให้ตาย
โย
โอ้โห
ขยับมือขยับมือ
ให้ตายลูกก็ตายเอง
เยอะสว่าง
ช่วยลูกเขาช่วยเขาช่วย
เอาพี่เอาไอ้นั่นออกก่อน
น่าทำบวมอะไรมองแล้ว
ขาดไหม
ไม่ขาดไม่ขาด
โซ่โซ่ที่คอ
ขาดไหม
ไม่ขาดแล้วที่คอทำไม
ไม่ได้ดู
โซ่ที่
โยที่คอ
ระวังระวังมันแว้งกัดนะอุ้ยระวังระวัง
ไม่ใช่หรอ
โอ้ระวังโย
ระวังระวังไอ้ที่หมา ได้ได้
มันมีแล้วมีแล้ว
จ่าย
อะไรอ่ะหนูก็ประจบจังเลยเนี่ย อู้เมียเดี๋ยว เมียสอง
แล้ว
น่าจะเอาไอ้คนรัดเลย
เดี๋ยวแล้วก็เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงมันสักห้าวันมันเข้าหา อืม ไม่เอาไม่เอา โอ้โห ก็หมาเชื่อง สวัสดีก่อน
ใช่ติดหญ้าอยู่ พี่ก็เลยดึงออกมา เออ ก็เลยโทรหา
อ๋อมันมีมันมายังไงได้ยินเสียงไงครับ
ไม่พอดีพี่ขี่รถมาไงผ่านมาแล้วพอดีเจอเขาก็เลยเอาอาหารมาให้แล้วก็เห็นไง
เห็นลวดสลิงผูกที่ขาอยู่อะนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เห็นเครื่องสลิง
ขาแทบขาดเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยมันดึงหญ้ามานะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวลูกโอ้